คุณแอลฮะตอนนี้มาพร้อมกับเรื่องที่บอกว่าเป็นเรื่องของรุ่นพี่เหตุเกิดจากความสงสารคืออะไรฮะมีคำถามขึ้นมาเลยนะเกิดขึ้นที่กรุงเทพนี่แหละครับผ่านมาห้าปีแล้วแล้วตอนนี้คุณแอลอยู่กับเราในสายเรียบร้อยครับสวัสดีครับแอล
สวัสดีครับพี่ป๋อง
น้องแอลฮะมาว่ากันที่เรื่องนี้ซิรุ่นพี่คนนี้เอาเรื่องอะไรมาเล่าให้แอลฟังแล้วแอลมาเล่าให้พี่ฟังต่อเหตุเกิดจากความสงสารคืออะไรยังไงอะครับ
เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องของพี่เจตซึ่งพี่เจตเนี่ยเป็นพี่ที่ทำงานของผมเองเขามาเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังเกิดขึ้นเมื่อประมาณห้าปีที่แล้วครับจนมีอยู่วันหนึ่งครับพี่เจตเขาก็เลิกงานซึ่งพี่เจตอ่ะเขาจะนั่งรถเมล์กลับบ้านพอถึงป้ายรถเมล์หน้าปากซอยบ้านแกครับแกก็ลงจากรถเมล์แล้วก็แวะเซเว่นที่อยู่ข้างหน้าปากซอยนั่นแหละครับเพื่อซื้อของเข้าบ้านพอซื้อของเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยครับพี่เจตก็เดินออกจากเซเว่นเพื่อที่จะเดินเข้าไปในบ้านนะครับพี่เจตก็เห็นลุงแก่ๆใส่เสื้อผ้าขาดๆเนื้อตัวสกปรกครับนั่งอยู่ที่ข้างถนนครับพอพี่เจตเขาเห็นแบบนี้ด้วยนิสัยของพี่เขาด้วยนะครับคือเขาชอบช่วยคนอยู่แล้ว
ครับ อืม ครับ อืม
เขาก็เลยเดินกลับเข้าไปในเซเว่นแล้วก็ซื้อข้าวกล่องกับนมเอามาวางไว้ข้างๆลุงคนนั้นแหละครับแล้วก็พูดบอกลุงว่าเนี่ยอันเนี้ยผมให้ลุงนะลุงเอาไปกินนะแต่ลุงคนนั้นเขาก็ไม่ได้มีปฏิกิริยาตอบโต้อะไรนะฮะก็คือนั่งนิ่งๆเนี่ยครับพี่เจตเขาก็คิดว่าสงสัยลุงเขาสติไม่ดีเขาก็เลยไม่สนใจอะไรก็กลับบ้านต่อพอเช้าวันถัดมาครับพี่เจตเขาก็มาทำงานตามปกติก็เดินผ่านตรงที่เจอลุงเมื่อวานนะครับก็เห็นว่ามีข้าวกล่องกับนมวางอยู่ตรงจุดที่เขาวางเมื่อวานโดยที่ไม่มีร่องรอยการแกะกินหรือว่าอะไรเลยนะครับพี่เจตเขาก็คิดในใจว่าทำไมลุงคนนั้นไม่ยอมกินเสียดายของครับแต่เขาก็ไม่ได้เอะใจอะไรไม่ได้สนใจครับพอเลิกงานเสร็จปุ๊บเนี่ยพอพี่เจตเขามาถึงหน้าปากซอยเจตเขาก็เดินเข้าซอยเพื่อที่จะกลับบ้านเขาแต่ว่าวันนี้ครับเขารู้สึกว่าอากาศมันเย็นผิดปกติครับพี่เจตเขาก็เดินเข้าซอยบ้านเขามาเรื่อยๆก็ได้ยินเสียงเหมือนแบบว่ามีคนเดินลากอะไรสักอย่างตามหลังเขาอยู่ครับด้วยความสงสัยว่าแบบมันคือเสียงอะไรเนี่ยพี่เจตเขาก็เลยหยุดเดินพอหยุดเดินปุ๊บเสียงนั้นมันก็เงียบไปด้วยครับมันก็ยิ่งเพิ่มความสงสัยให้พี่เจตเข้าไปอีกว่า
ครับ ครับ อืม อืมอืมอืม ครับ
เฮ้ย มันคือเสียงอะไรทำไมเราหยุดเดินแล้วเสียงมันเงียบเนี่ยครับ
อืมอืม
พี่เจตก็เลยตัดสินใจเลยว่าหันไปมองดีกว่าอยากรู้ว่ามันคืออะไรเนี่ยครับพอพี่เจตหันไปมองนะครับพี่เจตก็เห็นว่าลุงคนเมื่อวานนะครับคนที่พี่เจตเอาข้าวไปวางให้ครับแต่วันนี้ครับสภาพลุงไม่เหมือนเมื่อวานครับพี่ป๋องคือสภาพลุงเขาอ่ะคือแขนขาเนี่ยผิดรูปขาขวาเนี่ยหักพับไปอยู่ข้างหลังครับคอเนี่ยหักมันงอจนหัวติดไปอยู่กับไหล่ครับเสื้อผ้าเนี่ยขาดหลุดลุ่ยเลือดนี่เต็มตัวเลยนะครับยืนอยู่ข้างหลังพี่เจตนะครับแล้วลุงคนนั้นนะครับก็พูดกับพี่เจตว่า
ครับ อืม
ไอ้เจด ทีหลังให้ของกูจุดธูปด้วยนะ
แล้วร่างของลุงคนนั้นนะครับก็ค่อยๆจางหายไปต่อหน้าต่อตาพี่เจตนะครับพี่เจตอะเจอแบบนั้นอะคือช็อกมากแบบของที่ซื้อมาจากเซเว่นนะครับหลุดจากมือหล่นไปกองอยู่ที่พื้นหมดเลยครับพี่เจตอะวิ่งกลับบ้านพร้อมแบบตะโกนผีหลอกผีหลอกจนถึงบ้านตัวเองนะครับ พอเช้ามาครับพี่เจตเขาก็ไปซื้อกับข้าวซื้ออะไรมาแล้วก็ไปจุดธูปตอนจุดธูปพี่เจตแล้วก็อธิษฐานจิตว่าดวงวิญญาณสัมภเวสีเนี่ยที่มาขอส่วนบุญจากข้าพเจ้าตอนนี้ข้าพเจ้าได้นำอาหารมามอบให้แล้วจากนั้นก็ปักธูปไปที่สนามหญ้าหน้าบ้านเขานั่นแหละครับแล้วก็ออกไปทำสังฆทานที่วัดพอกลับมาที่บ้านพี่เจตเขาก็เข้านอนแล้วในระหว่างที่หลับอยู่ครับพี่เจตเขาก็ได้ยินเสียง
อืม
คลืดคลืดอย่างเงี้ยครับเหมือนมีคนลากอะไรสักอย่างอยู่ที่ชั้นล่างครับ
ครับ
พอชวนเมียลงมาดูก็ไม่เจออะไรครับเหตุการณ์มันก็เป็นแบบนี้ครับสามวันพอวันที่สี่เนี่ยพอถึงช่วงกลางคืนนะครับพี่เจตเขาก็ได้ยินเสียงคลืดคลืดเหมือนคนลากของอีกแล้วครับพี่เจตรีบหยิบโทรศัพท์ครับขึ้นมาดูภาพจากกล้องวงจรปิดอะครับโทรศัพท์เนี่ยร่วงลงไปเลยนะครับพี่เจตเห็นผีลุงคนนั้นนะครับเดินลากขาวนไปวนมาอยู่ชั้นล่างของบ้านนะครับพี่ป๋องแล้วมันก็มีเสียงคลืดคลืดเสียงคลืดคลืดนี่คือเสียงลุงคนนั้นเขาลากขาตัวเองนะพี่เจตเห็นแบบนั้นก็แบบโทรศัพท์หลุดมือร้องลั่นเลยครับผีหลอก
อืม เออ อา โอ๊ย อืม
พอเช้ามาก็เมียพี่เจตก็บอกว่าไม่ไหวแล้วแบบเนี้ยไปตามหมอธรรม
อา
มาทำพิธีไล่ผีดีกว่า
ค่ะอืม
หมอธรรมพอทำพิธีเสร็จอะไรเงี้ยครับพี่เจตเขาก็เข้านอนครับแล้วในระหว่างที่พี่เจตเขานอนนะครับก็ได้ยินเสียงคนมากดออดหน้าบ้านพี่เจตก็สงสัยว่าใครมากดออดหน้าบ้านตอนดึกดึกดื่นดื่นพอหยิบนาฬิกาขึ้นมาดูโอ้โหตีสามแล้วนี่ใครมากดออดหน้าบ้านตอนตีสามเนี่ยครับพี่เจตก็ลงมาชั้นล่างเปิดประตูหน้าบ้าน
ครับ เออๆ อืม
พอเปิดประตูหน้าบ้านแค่นั้นแหละครับพี่ป๋อง
เออ
เพื่อนบ้านตะโกนเรียกเจตเจตมาดูลูกเองนี่โดนรถชนนอนอยู่ตรงนี้นี่พี่เจตก็วิ่งออกไปดูครับลูกโดนรถชนก็เห็นว่าเป็นลูกตัวเองก็รีบเรียกรถพยาบาล
ครับ เออ
พอมาถึงโรงพยาบาลหมอก็ดูอาการแล้วก็บอกพี่เจตว่าอ๋อลูกลูกชายเขาอะอาการไม่สาหัสก็มีแค่หัวแตกกับแขนหักกับรอยถลอกนิดหน่อยเดี๋ยวหมอเย็บแผลที่หัวแล้วก็เข้าเฝือกก็กลับบ้านได้พอลูกชายพี่เจตเย็บแผลเข้าเฝือกเสร็จอะไรเงี้ยครับกลับมาถึงบ้านพี่เจตก็ถามไปเดินทำไมบนถนนตอนดึกดึกดื่นดื่นตีสามแล้วไปเดินทำอะไรลูกชายพี่เจตก็ตอบมาว่าผมไม่ได้ออกไปไหนนะผมจำได้แค่ว่าผมอะนอนไปแล้วมารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนที่อยู่โรงพยาบาลนี่แหละลูกชายพี่เจตบอกพี่เจตแบบนี้ครับพี่เจตก็ไม่เชื่อคำพูดลูกนี่ครับเพราะมันฟังดูไม่สมเหตุสมผลนะครับมัน
ครับ อืม ครับ อืม ใช่ๆ เออ อือ ๆ ๆ
จะหลับแล้วมันจะโดนรถชนได้ยังไงอะไรเงี้ยครับ
ใช่ มันจะออกไปได้ยังไง อืม
พี่เจตก็เลยมาย้อนดูกล้องวงจรปิด พี่เจตก็ย้อนไปดู
ครับ
ก็เห็นลูกชายของตัวเองนะครับเดินลากขาออกมาจากห้องนอนลงไปข้างล่างเปิดประตูหน้าบ้านแล้วไปยืนอยู่ที่ถนนจนโดนรถชนนะครับ เหตุการณ์นี้ครับคือมันทำให้พี่เจตเครียดมากเพราะว่าจากที่แค่ว่าโดนหลอกเนี่ยตอนนี้กลายเป็นว่ามีคนในครอบครัวบาดเจ็บแล้วแล้วมันอาจจะรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้
ใช่
คือตอนนั้นก็ยังหาสาเหตุกันไม่ได้ว่า
ครับ
มันเกิดขึ้นเพราะอะไรเนี่ยครับ
อืม
จนถึงเวลาเลิกงานนะครับพี่เจตแกก็ขึ้นรถเมล์กลับบ้านตามปกติของแกแหละครับแล้วในระหว่างที่พี่เจตอยู่บนรถเมล์ครับพี่เจตก็มองออกไปนอกหน้าต่างแล้วก็ในใจก็คิดว่าเอ๊ะทำไมผีลุงคนนั้นต้องมาทำร้ายคนในครอบครัวด้วยไปมีความแค้นกันมาตั้งแต่ตอนไหนแล้วอยู่ๆรถเมล์ก็ค่อยๆชะลอแล้วก็เบี่ยงซ้ายออกไป
อืม ใช่ อืม
กับสายตาพี่เจตที่แบบกำลังมองออกไปนอกหน้าต่างอยู่พอดีครับก็เห็นว่ามีรถกระบะชนรถมอเตอร์ไซค์ครับแล้วคนขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็นอนกองอยู่กลางถนนนะครับจมกองเลือดอยู่พอพี่เจตเขาเห็นเหตุการณ์แบบนั้นนะครับมันก็เลยทำให้พี่เจตนึกขึ้นได้ถึงเหตุการณ์เมื่อยี่สิบปีที่แล้วครับคือตอนนั้นน่ะพี่เจตเขาทำงานเป็นคนขับรถส่งของครับแล้วพี่เจตเขาได้รับงานไปส่งของที่จังหวัดตากซึ่งช่วงเวลานั้นน่ะมันเป็นช่วงเวลาโพเพพอดีอาจจะด้วยว่าสายตาของพี่เจตที่ยังปรับแสงไม่ได้หรือว่าเพราะว่าแสงพระอาทิตย์ที่กำลังตกอะครับมันแยงตาพี่เจตก็เลยขับรถไปชนคนที่ขับมอเตอร์ไซค์อยู่ครับซึ่งคนที่พี่เจตชนอ่ะตายคาที่เลยนะครับแล้วพี่เจตก็มานึกหน้าของคนที่ตายดีๆครับว่า
ครับ ครับ เออ
เอ๊ะใครนะคนนี้ก็จำได้ทันทีเลยว่าเป็นหน้าของผีลุงคนที่มาหลอกพี่เจตนั่นแหละครับ